สวัสดีจ้าเพื่อนๆพบกับสาวจ๋าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวจ๋าจะพาเพื่อนๆมาแวะชมผลงานที่สาวจ๋ากับนายช่างรับเหมาก่อสร้างแล้วเสร็จไว้เมื่อปีพ.ศ. 2559 นะจ้าเพื่อนๆพระธาตุสวยงามมากจ้า สูงมากนะคะ มารับชมความสวยงามขององค์พระธาตุกันเลยจ้า พระธาตุองค์นี้สร้างอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเพื่อนๆ ความสูงรวมทั้งหมดตั้งแต่ฐานขึ้นไปจนถึงด้านบนรวมแล้ว 49 เมตรพอดีค่ะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ เดี๋ยวสาวจ๋าจะพาขึ้นไปดูลาย ประตูนะคะเพื่อนๆ นี่จ้า แกะสลักด้วยช่างฝีมือเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ ด้านบนเพดานฝ้าก็ตกแต่งด้วยลายวิจิตรงดงามนะคะเพื่อนๆ สวยงามจ้า ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ลายนะคะลายที่นายช่างทำการหล่อออกมาจากแม่แบบพิมพ์ค่ะ เป็นภาษาช่างเขาเรียกประตูหลอกนะคะด้านนี้ สวยไหมคะ เป็นสาวจ๋าเป็นนายช่างนะคะแกะสลักเองค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ เสียดายนะคะหลวงพ่อแกล็อกประตูไว้ทุกด้านเลยค่ะตอนแรกสาวจ๋าว่าจะพาเข้าไปชม การวาดภาพฝาผนังด้านในค่ะ แต่ว่าเปิดเข้าไปไม่ได้ก็เลย พาชมความสวยงามรอบๆองค์พระธาตุ นะคะ อันนี้จะเป็น ป้ายนะคะ ป้ายชื่อพระธาตุของเรานั่นเองจ้า เพื่อนๆอยู่ใกล้อำเภอศรีบุญเรืองแวะมาชมผลงานของนายช่างกับสาวจ๋าได้นะคะเพื่อนๆ วัดป่าโชติการามจ้า อันนี้ก็จะเป็นประตูหลอกอีกหนึ่งด้านนะคะเพื่อนๆ เปิดได้เหรอคะ โอเคค่ะ ลูกสาวว่าเขาไม่ได้ล็อกหมดทุกด้านแต่สาวจ๋าจะพาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศด้านในนะคะ ไปกันเลยจ้า ไปค่ะ สาวจ๋าจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม ลวดลายข้างในนะจ้าเพื่อนๆ ไปรับชมกันเลยจ้า ลมพัดบรรยากาศสดชื่นมากนะคะเพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆมารับชมลวดลายข้างในกับสาวจ๋าเลยนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ นายช่างเป็นคนทำพิมพ์ลายแล้วก็พวกสาวจ๋ากับคนงานก็ช่วยกันหล่อลายแล้วก็มาติดนะคะเพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ บรรยากาศด้านในองค์พระธาตุชั้นล่างนะคะเพื่อนๆ องค์พระธาตุองค์นี้เป็นผลงานที่สาวจ๋ากับนายช่างภูมิใจที่สุดเลยนะคะ แวะชมกี่ครั้งก็ภูมิใจมากจ้ะเพื่อนๆที่ได้มีโอกาส ได้รับเหมาก่อสร้างพระธาตุองค์นี้จนแล้วเสร็จนะคะ เดี๋ยวสาวจ๋าจะพามาดูลายเสานะคะเพื่อนๆ ติดขึ้นไปจนสุดเลยค่ะ แล้วก็จะมี ลายอยู่คานข้างบนด้วยนะคะเพื่อนๆ ภาพวาดฝาผนังก็สวยงามมากเลยค่ะ ตัดกับลายสีทอง งดงามยิ่งนักจ้า นี่จะเป็นภาพโดยรวมนะคะ คานด้านบนก็จะมีติดลายไว้ทุกคานเลยนะคะเพื่อนๆ ว่าเพดานก็จะวาดลายไว้สวยสดงดงามจ้า พระธาตุองค์นี้จะเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสาวจ๋าจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบนอกขององค์พระธาตุกันต่อนะจ๊ะเพื่อนๆ ตามสาวจ๋ามาเลยจ้า จ้า เรามารับชมบรรยากาศหน้าองค์พระธาตุกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ราวบันไดก็จะมีพญานาคห้าเศียรนะคะ มีอยู่สองตนด้วยกันจ้า ได้พาขึ้นไปชมด้านบนนะคะ เพราะว่าด้านบนเขาล็อกไว้จ้ะเพื่อนๆ เปิดเข้าไปชมไม่ได้จ้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าองค์พระธาตุนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอกขององค์พระธาตุนะคะ ก็จะมีซุ้มพระประจำวันเกิดอยู่รายรอบองค์พระธาตุเลยจ้ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวจ๋าขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ